สวัสดีครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาให้ดูปืน ยิงปลาทรงลูกซองนะครับ ตัวนี้เป็นรางมิเนียมนะครับ ปีกโรลเลอร์นะครับ ตัวนี้ลูกค้ามารับถึงที่แล้วนะครับ นี่นะครับ พี่เลิศนะครับ จากอำเภอลองนะครับ ผมอยู่เด่นชัยนะครับ จังหวัดแพร่ครับ ลูกค้ามารับถึงที่เลยนะครับ ลอง test ไปแล้วนะครับ โดนทีไม่โดนทีนะครับ
อยู่กับคนยิงด้วย
นี่แหละครับ สนใจปืนพร้อมยิงพร้อมยิงก็สอบถามมาได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ ตัวนี้เป็นรางกลมตันนะครับ นี่นะครับ ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ มารับเองนี่ของแถมเพียบเลยนะครับ ชุดรางก็มีนะครับ สนใจชุดรางหรือพานท้ายก็ทักมาสอบถามได้ ตัวนี้ก็จะเป็นไกมีเซฟนะครับ ไกฝังรางนะครับ นี่นะครับ ปีกโรลเลอร์นะครับ ขอบคุณพี่เลิศมากๆนะครับ วันนี้มารับเองถึงที่นะครับ วิ่งมาประมาณห้าสิบกว่าโลนะครับ จากอำเภอลองมา
ห้าสิบแปดโลห้าสิบเจ็ดโล
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียง สนใจอะไรก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ อะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปีกโรลเลอร์ ชุดราง ชุดไกนะครับ ชุดยางก็มีนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ add เข้ามาได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ เบอร์โทรก็เบอร์นี้เลยนะครับ หรือทักมาที่ Facebook ก็ได้นะครับ Facebook จะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ ชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ